ขนลุกเลยนะ ยิ่งดึกๆอย่างนี้นะครับ ตีหนึ่งยี่สิบห้า อ่ะเวลานี้นะครับ ก็ปล่อยให้ ธรรมชาตินะครับเป็นไป เดี๋ยวผมจะเป็นกระดาษสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลย นะครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเรา ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้เช้ากันนะครับ <laughs> วันใหม่นะ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับตัวเลขเสี่ยงโชคกันเลยนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับ เป็นไงครับได้ยินเสียงกันแล้วใช่ไหมครับ ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะรู้นะว่าคลิปนี้ผมมาทำอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC One หนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ วันนี้นะผมกลับมาในพื้นที่ที่ มีหลายท่านเนี่ยคอมเมนต์นะครับ เรียกร้องกันมา ให้ผมกลับมาจุดธูป ขอเข้ามานะครับ และอีกอย่างเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะ กลับมานะครับ เพราะครั้งที่แล้วนะท่านให้โชคพี่ๆ เอฟ ซี ในช่องนะครับ ถึงผมจะพลาดไปก็ไม่เป็นไรนะ มีพี่นะครับร่วมสมทบทุนซื้อของนะครับมาไหว้ด้วยในครั้งนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะที่สนับสนุนมาหลังจากได้โชคไปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา จุดธูปอีกหนึ่งครั้งก่อนอื่นนะครับ ผมขอออกตัวก่อนเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างเต็มที่นะครับ ผมไม่ได้มาเชิญชวนหรือว่าจะมาทำให้ทุกท่านเนี่ยเชื่อวนอยู่ในที่ที่เดิมนะครับ หรือว่ามางมงายเนาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทุกท่านร้องขอมา ผมก็จะทำ ครั้งนี้นะ ครั้งสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิด มีครั้งหน้าอีกหรือว่ามีใครร้องขอมาอีกนะครับ ผมก็จะพิจารณาเนาะเพราะว่าถ้าทำมากเนี่ยครับ ถ้าทำดีนะ คือทำทำดีก็คือดีเลยนะครับ ถ้าทำไม่ดีปุ๊บ เขาก็จะหาว่า ผมเนี่ยมาเชิญชวนเนาะอย่างที่พูดไปวันนี้เนี่ยผม ใช้พื้นที่แคมป์นะครับ พื้นที่เดิมนะ ดูจากคลิปตอนที่แล้วได้นะครับ วันนี้ก็ตัดมาตอนที่กำลังจะเข้าไปเลยกำลังที่จะเข้าไปเลยนะครับ เวลาตอนนี้นะครับ ห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มพอดีเลย วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะครับ เดี๋ยวคลิปน่าจะใช้เวลาตัดลงใกล้ๆวันหวยออกแล้วกัน อุ๊ยไม่ใช่นะครับ อ่าวันที่ เสี่ยงโชคแล้วกันนะครับ วันที่เสี่ยงโชคแอบผมแอบหลุดนะไปวัน หวยออกครับ ก็มาจุดธูปนะครับอ่าประกอบการตัดสินใจเนาะซื้อโชคลางนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าเอาตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอออกตัวตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับท่านขอมานะ ผมก็จัดให้บอกก่อนนะฮะว่าป่าผืนนี้นะค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วเวลาที่ผมจะมาไหว้เนี่ยเที่ยงคืนนะทุกท่านก็รู้นะครับว่ามันเปี่ยวแค่ไหนเนาะ ก็อาศัยใจพอสมควร เดี๋ยวเราจะ อ่า ตกใจ ตกใจไม้ดำๆนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพื้นที่กันแล้วนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์คลิปกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับช่องเดินป่าคนเดียวนะกดเลยครับกดเลยก่อนไปรับชมกัน โอเคเข้าไปในพื้นที่กันครับ ว้าว เดี๋ยวปรับไฟลงพื้นนะมองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> แสงมันสะท้อนตานะฮะ ก็เปียกไปเลยครึ่งนึงนะครับไม่เป็นไรนะ เพื่อทุกท่านนะครับ ค่อยๆเดินมานะ ระมัดระวังนะครับ อ๋อ มาแล้วใกล้แล้ว ใกล้มาถึงแล้วครับ นี่นะครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นี่ นี่นะครับ โอ้ มีไม้ลอยมาติดด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ ยกไม้ออกดีหรือไม่นะครับ อืม ผมปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วกันเดี๋ยว ค่อยเก็บใบไม้เก็บอะไรให้เอี่ยมๆนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเดี๋ยวผมไปเตรียมของมาดีกว่า โอเคครับอย่างแรกผมจะ ปูโต๊ะก่อนเลยนะ วันนี้เนี่ย อ่าเตรียมของมาเยอะนะครับ เตรียมของมาเยอะก็เอาโต๊ะมาเลย เรียกว่าจัดชุดใหญ่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ใบไม้เคลียร์อะไรออกก่อนนะครับ เนาะ นี่นะครับ โอ้ ใบไม้ก็เยอะพอสมควร นี่ก็เป็นโต๊ะที่ผมเคยใช้แคมปิ้งอะไรนะครับ เบานะครับเป็นอลูมิเนียมเนาะ เดี๋ยวจะรีบกางนะครับ <laughs> กางคนเดียวมันก็จะเปล่าเปลี่ยว นิดนึงเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกท่าน โอเค วางตรงไหนดี ที่มันมั่นคง โอเคตรงนี้นี่เนาะ โอเค เป็นไงครับมองเห็นกันหรือเปล่าโอเคครับน่าจะมองเห็นกันหมดนะ ผมยก เป้นะ มาไว้ตรงนี้เลยดีกว่า ไม่รู้ว่าทุกท่านมองเห็นหน้าผมหรือเปล่านะครับถ้า หลุดเฟรมหลุดอะไรไปเนี่ยมุมกล้องไม่ดีนะครับ กราบขออภัยจริงๆ ถ่ายทำคนเดียวเนาะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะครับสิ่งที่ผมแบกมานะ เดี๋ยวลองยกก่อนโอ้หนักมาก ไม่ต่ำกว่าสิบห้าโลนะครับชุดนี้ โอ้ อันนี้นะครับ พี่พี เอฟ ซี สนับสนุนมาด้วยนะ หลังจากที่ เขาได้โชคมานะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เลี้ยงออกมาเลย มีน้ำนะครับ มีแอปเปิลนะ โอ้ วางไม่หมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว วางไว้ข้างๆกันนะครับคงไม่น่าเสียหายอะไร นี่ แล้วก็มี ข้าวนะอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกแอปเปิลนะครับ แล้วก็ขนม มีส้มมีไก่นะครับมีไก่นะ เดี๋ยวผมแกะออกอ่ะคิดว่าทุกท่านน่าจะเห็นกันอย่างเต็มที่นะฮะ นี่ก็มีมะพร้าวด้วยนะ มีมาหมดแล้วครับเนาะ อย่างที่พี่ๆแนะนำกันด้วย มะพร้าวเอ่ย กล้วยก็มีนะครับ เอ กล้วยนะ โอ้ คิดดูว่า หนักแค่ไหนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมตั้งใจนะผมก็มีศรัทธาเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เป็นอ่ารวงข้าวเนาะขาดไม่ได้นะตัวนี้ อืม พูดแล้วมีกลืนน้ำลายนะล้อเล่นนะครับล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวค่อย ว่ากันนะครับ แซวเล่นนะ อ่ะ แล้วอีกเป้นึงก็จะเป็นพวกอ่าหมากพลูนะครับเนาะ อ่านี้เป็นธูปนะครับเป็นธูปที่ผมจะมาจุด อันนี้ก็จะเป็นพวกหมากพวกพลูอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้เดี๋ยว ผมจัดเลยนะ จัดเลย อ่าสิ่งไหนที่จะเอาขึ้นโต๊ะได้ก็จะเอานะครับส่วนสิ่งไหนที่เอาขึ้นไม่ได้ก็จะวางไว้ข้างๆนี่แล้วกัน ก็จะใช้ใบตองเหมือนเดิมนะครับ โอเคตอนนี้ไปเอาใบตองมาเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวดูกันของเยอะมากนะ ของเยอะมากนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะออกเลยโอ้ย ค่อยๆแกะนะครับ อ่าผลไม้ นี่ โอ้ไก่นะ ไก่ แกะหนังยางออกเลยตอนนี้ ห้าทุ่มนะครับห้าทุ่ม สิบสี่นาทียังมีเวลาอยู่นะทันนะครับเที่ยงคืนเนาะ เที่ยงคืน ใบตองรองไว้ด้านบนดีกว่าเนาะเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อ นี่ครับ ไก่ แล้วก็ นี่เป็น พวกขนมหวานนะ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่คอมเมนต์หลังไมค์มาทั้ง ไลน์ โอ เอ ทั้งเพจแล้วก็ ทั้งใน YouTube นะครับที่แนะนำผมมาเนาะเกี่ยวกับวิธีการ ขอขมาการไหว้เจ้าที่วันนี้ผมก็ใช้ข้าวสวยเป็นข้าวสุกนะรอบที่แล้วเนี่ยผมก็ ใช้เป็นข้าวสารเลย บางศาสตร์ก็ว่าได้บางศาสตร์ก็ว่าไม่ได้นะครับอันนี้เพื่อความสบายใจเนาะก็เป็นข้าวสวยไปเลย ทำปากอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยววางไว้อย่างนี้นะครับไม่รู้ทุกท่านมองเห็นกันครบถ้วนหรือเปล่านะ ชัดไม่ชัดยังไงขออภัยนะครับ ส้ม ก็เดี๋ยว อ ขออนุญาตนะครับ วางเลย นะวาง บนลำห้วยนี่นะครับมันไม่เปื้อนเนาะเพราะว่ามันมีถุงพลาสติกนะครับรองอยู่เนาะและน้ำก็ไม่เข้าด้วยนะครับ เพราะว่า ลูกช้างนะครับเตรียมโต๊ะมาน้อยนะครับ ถ้าเตรียมมาเยอะเงี้ยแบกไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอาไว้ข้างๆอย่างนี้เลย ครับผม แล้วก็เดี๋ยวผลไม้ก็แบ่งมาเป็นชิ้นเป็นชิ้น แอปเปิลนะครับยังมีอีกนะ โห เยอะมากครับทุกท่าน นี่ นี่โอเค นี่นะครับ วางบนลำห้วยเลย มาเดี๋ยวขยับมุมกล้องให้ทุกท่านมองเห็นใกล้ๆกว่านี้นะครับเนาะ มองเห็นใกล้ๆกว่านี้เลย นี่ อ่า มุมนี้เลยนะฮะนี่ นี่นะครับมุมนี้เลยอ่ะ ดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่นะ โอเคโอเค อ่ะ นี่นะครับ อ่ะไม่รู้ ถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับว่าเขาห้ามถ่ายเครื่องดื่มติดอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับหันแบบนี้แล้วกันเอาเป็นว่า ทุกท่านรู้นะครับโอเค ต่อไปกล้วยเนาะ กล้วยอ่า โห กล้วยครับอืม หวีใหญ่มากสวยมากนะครับ แต่กล้วยเนี่ยผมจะวางไว้บนโขดหินแล้วกัน เนาะ วางไว้บนโขดหิน อ่า อ่าทำอะไรจะได้กล้วยนะครับ เนาะ พื้นที่จัดวางไม่พอ ไม่เป็นไรอ่า นี่ เราประยุกต์นะครับเราประยุกต์ นี่นะครับ มะพร้าวมะพร้าว ดูซิมีอะไรตกหล่นหรือเปล่านะครับ นี้น้ำเปล่านะ น้ำเปล่า วางไว้ข้างด้านล่างก่อน นี่นะครับ โอเคมีอะไรยังไม่ได้ไหว้หรือเปล่า โอเคหมดละอันนี้เป็น หมากพลูนะครับเดี๋ยวแกะก่อน ทำไป <laughs> มือก็สั่นไปนะครับอันนี้ ใครไม่เป็นผมไม่เข้าใจนะครับ ว่า มาอยู่คนเดียวแล้วมาทำอะไรแบบนี้นะครับ เนาะ อ่ะขอคุณหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ JPC นะครับช่องเดินป่าคนเดียว อ่ะ โอเค เปิดเหล้าก่อนเลยนะครับนะเปิดเหล้าก่อนเลย อ่ายังไม่ได้ ปอกมะพร้าวโอ้ทำคนเดียวก็หลงลืมนะครับ เดี๋ยวมีดก่อน มีดก่อนเจาะมะพร้าวก่อน โอเค ผมก็ไม่ค่อยเก่งด้านนี้นะครับ นี่ แต่คิดว่าทุกท่านน่าจะให้อภัยผมนะ นี่นะครับรูปร่างออกมาพอใช้ได้เลย โอเคครับทุกท่านตอนนี้ใกล้ถึงเวลานะครับเนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับ ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับเนาะจุดธูปพอดี เที่ยงคืนนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยขอให้ทุกท่านโชคดี และผมก็โชคดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอ่ะ ผมลืมนะ เวลาไหว้นะครับไหว้แค่ ธูปเดียวนะ โอเคครับ สาธุวันนี้ลูกช้างนะครับช่อง YouTube JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ มาขอบคุณแทนพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องผมแล้วก็ได้โชคนะครับจากสาธุนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจกับผมเลยเนาะ เดี๋ยวปักไก่ก่อนเลย โอเค โอเค ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ในช่องนะครับมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากๆเนาะ ที่ ร่วมสมทบทุนนะครับของเซ่นไหว้ในครั้งนี้นะ โอเคครับ ผมก็จะ เอาไว้ ตรงไก่เลย ข้างไก่ อ่ะเวลานี้นะครับ ก็ปล่อยให้ ธรรมชาตินะครับเป็นไปเดี๋ยวผมจะ ออกไปอยู่ห่างๆนะครับเนาะ ครับ โอเคครับ โอเคโอ้แสบตามาก แสงไฟนะเดี๋ยวลดแสงไฟหน่อย ปิดไฟเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้นะ ปิดไฟแล้วจะมองเห็นกันไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่ นี่คือ ธูปนะครับที่ผมจุดไว้ ดูอย่างห่างๆนะ หลายท่านอาจสงสัยนะ เดี๋ยวผมจะลอง นับให้นะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะฮะสิบหกนะครับ ธูปมีสิบหกนะครับ แล้วก็ธูปจุดนะฮะเป็นสิบเจ็ด นี่นะครับ ใช้ไป สิบเจ็ด โอเคเดี๋ยวเรา รอดู โชคพร้อมกันนะต้องรอให้ธูปหมดนะครับ ต้องรอให้ธูปหมดเนาะ โอเคครับ โอเคครับพี่ๆฮะตอนนี้ธูปก็ หมดเรียบร้อยนะครับ ซะส่วนใหญ่นะ อ่ะเดี๋ยวปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ ก็จะเหลือธูปอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้านี่นะ เหลือห้านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลย ปึ๊บอ่าโอเค ตอนนี้ก็ <laughs> มี อยู่ธูปนึงนะครับที่เพิ่งจุดพอดีผมลืมนะว่า อ่า ต้มไข่มาด้วย ต้มไข่มาด้วยนะครับก็จุดให้เจ้าที่เนาะท่านคงจะไม่ว่ากันนะครับเนาะทำคนเดียวก็จะหลงลืม นี่ครับ อันนี้หมดแล้วนะ แอปเปิ้ล อันนี้เป็นหมากพลู อันนี้อ่า พวกของหวานนะครับเนาะ ทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างนี้ ข้าว ไก่นะครับ หมูส้ม อ่ะเหลือกล้วยนะครับ กล้วยอ่า ธูปใกล้จะหมดแล้วฮะกล้วยนะ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ กับบรรยากาศนะครับมองตรงว่ารอเกือบชั่วโมงนะ กว่าธูปจะหมดนะครับ กว่าธูปจะหมด เดี๋ยวเราจะ เก็บนะครับ เก็บ บางส่วนนะครับบางส่วนที่เก็บกลับไป อพอเป็นลูกช้างได้นะครับ ก่อนเก็บเนี่ยก็ต้องเสสังก่อนเนาะ เสสังมังคลายาจามินะครับ จัดไปเนาะ นาทีนี้ก็เป็นลูกช้างแล้วกัน ส่วนตัวเลขนำโชคเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับถ่ายให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะแต่ตอนนี้เก็บของก่อนเก็บของก่อนนะครับ สาธุเสสังวรายาจามิโอเคครับส่วนใหญ่ถือว่าท่านเจ้าที่เนี่ยได้กินเสร็จผมก็จะ ยกนะครับยกสิ่งที่ท่านยัง กินไม่หมดหรือว่าทานไม่หมดนะครับเนาะไว้นะครับไว้ข้างๆแล้วกัน พอครั้งที่แล้วเนี่ยก็เหลืออยู่หน่อยนึงเนี่ยผมก็วางไว้ให้ท่านเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ ตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวให้ดูหลายท่านจะไม่เชื่อ นี่นะครับ ตีหนึ่งเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเนาะ ไปนอนหลับพักผ่อนนะครับ ค่อนข้างดึกแล้ว เงียบสงัดแบบนี้ โอเค ก็ ปิดฝาเลยเนาะปิดฝา ปิดฝาเดี๋ยวเราจะได้ดูพร้อมกันเนาะ ดูพร้อมกันใจเย็นนะครับใจเย็น อย่ารีบนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ เดี๋ยวเคลื่อนนะครับเดี๋ยวเคลื่อน เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะครับไม่ใช่อะไร โอเค โอเคช้างลาแล้ว อ่าน้ำ อืม นี่นะอืม รวงข้าวนะครับ อืม ถือว่าของแท้ของแท้น้ำกิน <laughs> นี่ลูกช้าง เจ พี ซี ก็ จะเอากลับนะครับกลับ กินคนเดียวไม่หมดเลยครับเดี๋ยวไปแบ่งเด็กๆที่บ้านนะครับเนาะเด็กๆแถวบ้าน นี่นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่เป็นเพื่อน เจ พี ซี ก่อนนะครับ นี่นะครับโอเคเก็บก้านธูปเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ไว้ในกระเป๋า เวลานี้นะครับผมก็ ย้ายของสักการะนะครับมาไว้ ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีลักษณะอย่างที่พี่ๆทุกท่าน เห็นกันนะครับมีใบตองรองเนาะ อันนี้เป็นกระดาษนะครับเนาะ เป็นกระดาษสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลย นะครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเรา ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้เช้ากันนะครับ <laughs> วันใหม่นะ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับ เนาะ ดู ตัวเลขเสี่ยงโชคกันเลยนะครับ นี่นะ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังกันเนาะ คือใช้อย่างเต็มที่เลยผมพูดนะครับอย่างนี้เลยนะ อ่ะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ แต่ผมจะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ค่อยๆพลิกนะครับ อ่าโอ๊ย โอเคนะ หวังว่าทุกท่านจะเห็นใครเห็นเป็น เลขอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเคครับพี่ๆทุกท่านหวังว่าคลิปนี้นะจะทำให้ทุกท่านหายข้องใจนะแล้วก็ทำให้ทุกท่านนะครับอิ่มอกอิ่มใจไปพร้อมกับผมนะครับขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะที่ ร่วมสนับสนุนมา ในครั้งนี้นะครับมากับผมนะครับ มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วผมก็เชื่อด้วยนะครับ เราทำผิดนะครับเรามาขอขมาท่านก็ให้โชคนะครับเมื่อท่านให้โชค ผมก็กลับมาตามคำสัญญา อีกหนึ่งครั้ง ก็จะมีไก่นะที่ เจ พี ซี นะครับขอเป็นลูกช้างนะ เอากลับไปด้วยนะครับเอากลับไปด้วยเนาะก็มีผลไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเคลียร์ข้าวของแล้ว ค่อนข้างที่จะใช้เวลามา พอสมควรนะครับตีหนึ่งกว่าๆนะ ตอนนี้เดี๋ยวจะรีบเคลียร์ข้าวของปิดกล้องแค่นี้เลย ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์คลิปกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับกดติดตามแฟนเพจ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ โอ เอ นะครับเพื่อเข้าพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมากกว่านี้ ขออภัยนะครับบอกก่อนนะครับบอกอีกรอบเลยว่าถ้าตอบคอมเมนต์ไม่ทันตอบแชทไม่ทันนะครับกราบขอโทษเพราะว่าผมเป็นคนตอบเองนะครับพยายามตอบให้หมดเลย ทั้ง สามพัน กว่าท่านนะครับใน ไลน์ โอ เอ แล้วก็ ในเพจอีกนะ แปดหมื่น กว่าท่านแล้วก็ใน YouTube นะครับ สามแสน สี่หมื่น กว่าท่านนะครับ ขอบพระคุณจริงๆขอบคุณที่อยู่กับผม ขอบคุณที่กด ไลค์กดติดตามนะครับโอเคเหมือนจะพูดซ้ำไปซ้ำมาครับบรรยากาศก็โอเค บอกไม่ถูกนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขนลุกเลยนะ ยิ่งดึกๆอย่างนี้นะครับ ช่วงเวลา ตีหนึ่งยี่สิบห้า จัดไปนะครับใช้ประกอบนะครับประกอบ ในการตัดสินใจนะครับ